เนี่ยได้รับทราบรายละเอียดของการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าในโอกาสนี้ผมต้องขออนุญาตนำทุกท่านนะครับ เข้าสู่บรรยากาศของที่เรียนเชิญ ท่านนายอำเภอบ้านธินะครับ นั่นก็คือคุณสิริพรกันทิยะนะครับผมซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้นะครับ ได้เกียรติขึ้นมาด้านบนเวทีครับ
เรียนนายอำเภอบ้านธิดิฉันนางเกศกนกเดชมาท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชน คณะนักกีฬาวิ่งและผู้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รู้สึกเป็นดี Wellness Thailand ครั้งนี้เป็นการจัดทำของจังหวัดลำพูน ให้มีความสามารถด้านการแข่งขัน ที่ให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในทุกด้าน ต้องขอขอบพระคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวบ้านที่ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
งานการแข่งขันวิ่งตามภูมิประเทศจังหวัดลำพูน ลำพูนเทรลรันนิ่ง สนามที่ สาม สนามบ้านจิในครั้งนี้ ก็ขอให้การจัดกิจกรรมในวันนี้นั้นได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการแข่งขันวิ่งตามภูมิประเทศจังหวัดลำพูน
บ้านทิครับ สวัสดีครับคุณเก่งครับ
ลำพูนเทรลรันนิ่งสนามที่สามสนามบ้านธิ
วันนี้เราวิ่งเทรลกันเนาะ
ณ บัดนี้ค่ะ
ร่วมนะครับที่ได้ช่วยกันรังสรรค์กิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะครับ ให้เกิดขึ้นนะครับกับลำพูนเทรลวันนิ่งสนามที่ All the distinguished guests to please come and join us for the group photo to crowd here. And at the same time, may I invite all the
ตอนนี้เรามาได้ประมาณ สองจุดหก กิโลนะ เริ่มเป็นเส้นทางธรรมชาติ ที่มีความชันหน่อยๆ ครับ ยามเช้าวันอาทิตย์ของเราครับ ภารกิจ สามสิบ โล เนี่ยรูทจะเป็นประมาณนี้นะ เป็นทุ่งหญ้า โซน่านะ เตี้ยๆนะ วิ่งลัดตรงกลางไป นี่ครับเพื่อนสมาชิกเราตามกันมาเป็นขบวน ตอนนี้ผม มาเจอสถานที่แห่งหนึ่งนะ เป็นสวน ลำไยนะเขา ปลูกได้สวยมากเลย ดูแล้วเขาตัดหญ้ายาวเลยนะครับ นะครับ เป็นรูทสวยมากเลย ว้าว สี่จุด ห้า กิโล ตอนนี้เรามาเจอ ซี พี หนึ่ง นะ
สามสิบวิ่งกลับไปเลี้ยวซ้ายนะครับพี่ อย่าเลี้ยวขวาเด้อ
ว้าว ขนมกล้วยแตงโม ว้าว แตงโมอร่อยอร่อย ตอนนี้เรามาได้ประมาณ เจ็ดโล ก็เป็นสวนลำไย ตามเคยนะครับ เขตจังหวัดลำพูนเนาะ ลำไย สวนลำไยของแท้ นี่เป็นลำไยนอกฤดูนะครับเนี่ย เขาบอกว่าต้นทุนในการ ทำนี่แพงกว่า ลำไยตามฤดูนะ ราคาน่าจะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาแม่น้ำสายเก่านะ อู้ แม่น้ำตรงนี้ ไม่มีน้ำเลยอ่ะ ดู นู่นอ่ะมันเป็นคันตรงนู้นรุด ให้เราลัดมาแบบเนี้ย โอ้ก้อนหินเยอะมากเลยอ่ะ ต้องวิ่งด้วยความระมัดระวังนะ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้น นี่ครับสมาชิกของเราตามกันมา ด้านหน้าเป็น ซี พี สอง ณ แห่งนี้ ซี พี สอง สิบโลแล้วครับ สู้ สู้ นะครับ เราก็จะเดินกันแล้วนะตรงเนี้ย เริ่มเดินไปเรื่อยๆ ไม่สามารถที่จะวิ่งได้ละ มันเริ่มไปทางชันนะนะครับ นี่ครับเส้นทาง ก็ จะเดินตามสายธารน้ำที่แห้ง ด้านบนเป็นต้นน้ำอะนะแต่ว่าหน้าแล้งตรงเนี้ย อันนี้เดือนมกรานะครับ ไม่มีน้ำเลย นี่ครับเขาทำฝายไว้นะ ก็มีน้ำนิดหน่อย อู้ย โอ้ด้านบนนี้มีน้ำ น้ำใกล้หมดเหมือนกันนะถ้ามีนาเมษานี่ ผมว่าไม่เหลือนะ น่าแห้งหมดอ่ะ โขดหิน ลำห้วยไปอย่างเงี้ยนะ นะครับขึ้นไปเรื่อยๆแบบเนี้ย มุดป่าฝ่าดงกันไป โอ้ ตอนนี้เราขึ้นมา ทางชันแล้วนะ มีน้ำตกด้วยครับ
เดี๋ยวลงไปเยี่ยมตรงไหมครับ
โอ้ เราไป
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เราไปแช่น้ำหน่อยไหม
ลงแล้วขึ้นมาใหม่ เช้าพอดี
<laughs> เนี่ยครับก็จะเลาะตาม สันเขาไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอ้มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างบนด้วยครับ ดูแลความปลอดภัยให้ ว้าวสวัสดีครับผม โอ้เป็นสะพานไม้ ที่ทำขึ้นมานะ นี่ครับเลาะยินดีด้วยนะครับที่ได้แว่นตาคืนนะครับผมเป็นคนเก็บได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ของแพงนะ accessory ของนักวิ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เสียตังค์นะครับ อันนี้คือเส้นทางของเรา เช้านี้นะ ความชัน สี่สิบห้าองศาเลยนะเนี่ย นี่ครับดูข้างล่าง เดินกันไปมาเป็นกองทัพมดเลย อือ
ที่ท่านเห็นด้านขวามือนี้นะครับ น้องมูมู
อันนี้พวกเราไปเลียงผากันชัดๆเลยเนี่ย ดู ดูตามขบวนเลย ว้าว ตอนนี้เรามาถึง ซี พี สาม แล้วครับ โอ้ยขวดตกเคลียร์ไปก่อน เดี๋ยวคนอื่นลื่นนะ ซี พี สาม ครับ โอ้แม่เจ้า ยังไม่ใช่ ซี พี นะ
เป็นวอเตอร์สามครับ
อันนี้จุดให้น้ำนะ ผมนึกว่า ซี พี สาม นะไม่ใช่ ซี พี สาม เป็นจุดให้น้ำไม่เฉย โอ้เรามาดูบนดอยนี่สวยมากเลยครับ ตอนนี้เรามาถึง ซี พี สาม ของแท้นะ ที่พักสงฆ์ ดอยงุ้ม
เรียบร้อยครับ
สาธุสาธุ ครับ เดี๋ยวเติมพลังแป๊บหนึ่ง กล้วยข้าวเหนียว แตงโมนะครับ เมื่อกี้เราลงมานะเราก็ต้องย้อนขึ้นไปอีกครับ อันนี้เป็น ม่อนผาแดง นี่ครับคณะของเรา สามคนครับ เดินมาเรื่อยๆ ลุย
ดูครับ ผมไปพี่เลยครับ
นี่ครับ ซี พี สี่ เราก็ต้อง จับราวแบบนี้นะขึ้นไปเป็นทางรัดขึ้นพระธาตุ เป็นก้อนหินลอยที่เขาทำราวให้เราจับขึ้นไป ทางขึ้นดอยงุ้มนี้ จะเป็นภูเขาหินนะ นี่ครับเป็นหินก้อนใหญ่ๆสลับซับซ้อนกัน ทั้งดอยเลยด้านบนเนี่ย เป็นดอยที่ มีพระธาตุอยู่ข้างบนน่ะนะ สวยงามมาก ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่เท่าไหร่ เป็นจุดที่ เป็นบันไดเหล็กนะที่เราจะต้องขึ้นไปเนี่ย โอ้ ใคร
เวียงป่าเป้าไปจีล่ะ
ใช่ครับ
ขายาวอ่ะ
เดี๋ยวเรา พยายามไต่บันไดขึ้นไปนะ โอ้โห คลาสสิกมากครับ <laughs> ว้าวตอนนี้เรา ขึ้นมาถึง ยอดดอยงุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างบนเป็นพระธาตุนะ ครูบาศรีวิชัย ด้านบนนี่มีระฆังให้เราเคาะนะครับ กิจต่อไป ซี พี ห้า นะครับ วนมาที่เดิมเนี่ย เมื่อกี้ เรามาจากทางนู้นนะ แล้วเราขึ้น ไปข้างเนี้ย ตอนนี้เราลงอีกรอบหนึ่งนะ สรุปแล้วถนนเส้นเนี้ย ผมเหยียบอยู่สามรอบ ลงไปแล้วขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ลงไปอีก โอ้แม่เจ้า สู้ๆครับ ลุยกันต่อครับ เป็นจุด ซี พี ห้า ครับ
ครับผม
อ่าพี่ชัยเช็คหน่อย ซี พี ห้า แล้วนะ เลย ซี พี เดียวถึงนะ
สุดยอด
อีกไม่น่าเกิน ห้าโลหกโลเจ็ดโล ไม่รู้ว่าแถมหรือเปล่า ส่วนใหญ่เขาใจดีแถมนะครับ ก็พักกินน้ำกันอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไป ซี พี ห้า ต่อทางนู้น เลี้ยวซ้าย ตอนนี้ผ่านมายี่สิบหกกิโลแล้วเป็นไงบ้างครับสองแมว
ดูลิ้นสิคะ ห้อยค่ะ
ผมว่าเป็นรูทสวยเนาะ
สวยแค่ไหน
กำลังพอดีอ่ะ
อืม แต่ว่า ดีที่ว่าขากลับอ่ะแดดมันอยู่ข้างหลังเรา เราก็จะโอเคนิดนึง
ใช่แสดงว่าเราทำเวลาได้ดีนะเพราะว่า ตอนเนี้ยได้ประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะ
ใช่ใช่
พระอาทิตย์
เราคิดว่าเราน่าจะจบตอนเที่ยงใช่ไหมคะ
ใช่ครับก่อนเที่ยงแน่นอนครับ
ไม่แน่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขึ้นวัดก่อนนะคะ
อ๋อเราขึ้นวัดด้วย
แล้วยังยังมีเนินวัดอีกอันหนึ่งค่ะที่เราจะต้อง
อ๋อเหรอ ตอนนี้เราเดินมาถึงวัดแห่งหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไร เป็นวัดสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่าต้องขึ้นไปยอดพระธาตุ อีกครั้งหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดให้น้ำ จุดหนึ่งนะ แต่ว่าเราต้องขึ้นไป ซี พี หก ข้างบนนะ เดินขึ้นไปครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึง บนยอดพระธาตุนะ ข้างบนก็จะมี ฤาษีนะครับ เจ้าแม่ธรณี แล้วก็พระศิวลี นี่ผมมากราบไหว้ พระแม่ธรณีแป๊บหนึ่ง ซี พี หก ครับ ซี พี สุดท้ายของเราแล้ว อ้าวเรียบร้อยสีดำครับผม ตอนนี้เราจะถึงเส้นชัยแล้วครับ ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ